เฮ้ยคนเนี่ยมันก็เยอะจริงๆนะครับ เยอะอย่างนี้ต้องชนเป็นมด แรงเราเยอะ <laughs> เดี๋ยวไม่ถามไอ้ห่ามึงกินแรงเยอะมาจากไหนวะโอ้โหกินกี่ขวดวะเนี่ย แรงเยอะเยอะจริงๆ ถึงแล้วภารกิจเรานะฮะ เบรกก่อน ไอ้ขี้ขวาเดี๋ยววะ เสร็จเรียบร้อยยังไงต่อ ขึ้นไปข้างบนหรือ ขึ้นกันไปข้างบนครับ เหมือนไอ้พวกนี้จะวางแผนไว้ ว่าเราเข้ามา อย่างที่เห็นครับผม มีเพื่อนเราหรือแฟนวะ แฟนเราน่าจะหัวทองนะ นี่ไง ชัดเลย นั่นน่าจะเพื่อนเราแหละ โอ้โหจิ้มทีกูรู้เลย เอ็นขึ้นหัว เอ็นขึ้นหัวเลยทีเดียว ระเบิดทีกูกระเด็นเลย โอ้หน้ามึงขาวเมื่อไหร่วะ เหมือนมึงโดน เข็มฉีดยาฉีดตูดมาแล้วมึงฟินอ่ะ เฮ้ย ไอ้นี่ มึงจะหนีไปไหน นี่นะครับเดี๋ยว ผมจะหนีตามมันไปแบบเนียนๆกันเลยทีเดียวครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้เลย น่ะลงมาแล้วพวกนี้ นั่นไง พวกทหารเนี่ยชั่ว กลัวชั่วเฮ้ย ค่ายนี่ที่มันมีมันจะสามารถส่ง นะเรียกเครื่องบินมาได้ เฮ้ยไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้กูหาตึกก่อนไอ้สัสมึงสั่งอะไรเยอะแยะวะฮะ มึงสั่งโกโก้คันมากินหรือไง นั่นไง ไอ้เสียดยิงมึงเรียบร้อย <laughs> มึงนี่หงายกันหมดเลยเนี่ย ไม่รู้สุดแล้วอ่ะ โอเค ภารกิจนี้จะให้เราไปตามทางนะ แปลงร่างแม่งก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยของชีวิตของท่านเนี่ย ทหารหาอะไรแม่งวิ่งยังก็หมาหลบไปหลบไปจะไปซื้อเฉาก๊วย กูจะไปซื้อบัวลอยอ่ะ กูจะไปซื้อบัวลอยเข้าใจมาอ่าฮะ กูจะไปซื้อบัวลอยหลบไป เหล็กนี่กระเด็นกันเลย <laughs> เลยละนาดกันเลยทีเดียวเฮ้ยทหาร มันไม่รู้หรอกครับ ฟินครับ มันอยู่ข้างในนั้นครับ ไม่ต้องกลัวครับ ทิ้งปืนแม่ง แล้วมันอยู่ไหนวะ อ้าว อยู่ในรถถังเมื่อไหร่เนี่ย คลิกขวาครับ เปิดไฟแล้ว ออกมาเถอะ มึงวิ่งไปไหน <laughs> ดูเท้าวิ่งแม่ง มึงเสร็จกู ไม่เหลือ นะ อย่ากูคุ้มกันเองนะ ถ้าวิ่งเหมือนเป็ดเลยยาโด ขอกินหน่อยนะ เซ็กบาร์ เสร็จ นี่อะไรวะ อ๋อ เราสามารถดูได้ว่า เอ้ย เราดู กินไปแล้วเราจะเห็นอะไร ที่เราจะเห็น ไม่รู้ <laughs> ไม่เห็นเห็นไปเถอะ งงแล้ว ไม่อยากดูอยู่แล้ว อุ้ย อุ้ย ภาพหลอนในใจ
Kiss your mother with that mouth.
ไม่ดู กดออกไป ไอ้เชี่ยกดคัตซีนข้ามไม่ได้เลยครับ
Saddle up. You got a CP. Move it.
กูเห็นแต่พวกมึงยิงคนอย่างเดียวมึงอะ เน็กมา พอเหอะ ดูเบื่อแล้วครับ พอเหอะ สงสารกูบ้างเถอะ โอเค เราต้องหนีจากที่นี่ ไม่ได้แล้ว มึงจะกระมือกระแทกกูเลยเหรอวะ เราต้องหนีฮะ หนีฮะ ออกจากพวกทหารครับ เพื่อไม่ให้พวกทหารมันเห็นเรา เปลี่ยนตัว สุดหล่อเสร็จ จิบเน็กมา ผ่านจนเรียบร้อย มันก็มาหายาให้กูแตกเลย 3 วัน ต่อมาหรือ ไง 3 วัน วันที่3ตั้งแต่วันที่3แล้วครับ ไกลไปวะ ถ้าไกลอยู่ผมจะข้าม เอ้ย ผมจะตัดไปให้มัน ก็เข้าเมืองใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะฮะ อุ้ย มาแล้วครับผม แหม มันก็จะให้เหมือนว่าจะให้ซื้อท่านะฮะ ท่าอะไรวะ นี่เหรอ กระโดดกันนี่เหรอ 10,000เลยนะ กูมีเท่าไหร่เอง <laughs> มีเป็นแสนเดโด อะไรอะ มีเดม มี2ท่า นี่ไม่ให้ซื้ออะ ซื้อก็ซื้ออะ ต่างเยอะไม่เคยกลัว ไม่เคยกลัว แค่นี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยอะนะ อ้าว อันไหนอะ อ๋อ ไอ้พุงเหลาเนี่ย อ๋อ พุงเหลาชาย เสร็จแล้ว อีก อันไหนอีกอะ นี่เหรอ บินเหรอ อันไหนวะ ไอ้ <laughs> เหี้ยกูงงเลยเนี่ย จริงๆ งงจริงๆ ให้กูซื้อไหนครับ นี่เหรอ อ่ะ ซื้อก็ซื้อ กูไม่งกอ่ะ ได้เรื่อยๆ อ่ะ โอเคนะ อย่าว่ากูนะ โอเคป่ะ ไม่ต้องสอนกูสเต็ปได้แล้ว อะไรห่านมึงเนี่ยอ๋อหลบเหรออ๋อหลบ monster โอ้100โอ้มึงถูกขายเนี่ยขายถูกจริงได้แหละ <laughs> ซื้อแม่งหมดเลย ข้ามข้ามข้ามเราไปดู cutscene ครับเราดูความมันครับไปเกมนี้ เล่นให้จบไปหมดเลยอ่ะ แผนที่ มึงไม่ถึงอะไรครับ ไม่ถึงอะไรกันเน่ะโอ้ยหัวหน้าทหาร โอ้มึงแขนอุดซะด้วย
Axiom will sweep to the river. Brimstone will encircle the entire sector and detain anyone moving through the area.
หล่อจริง ไอ้โรนวันนี้ ซ่า
I want this contained.
ไปต่อ ไปกันต่อครับผม โอ้บินได้แล้วเฮ้อบินได้แล้วดีใจจังเลยอ่ะเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ไฟฉายย่อตัวเหรอวะโอ้ยกุญแจ โอ้สวยนะเนี่ย ไปต่อครับ แอวออดบินมันล่อนดูสวยจริงๆบินต่อแอว เฮ้ย มันไกลไหมเนี่ยถ้าไกลผมจะได้ข้ามนะ ไม่ไกลไม่ไกลครับไม่ไกล บินได้ก็สบายแล้วครับกลางปีกเหมือนนกเลย <laughs> ตรงนู้น แล้วกูจะไปไงต่อวะ อ๋อ ให้กูขึ้นข้างบนนี่หรือสบายมาก แต่เอาเหมือนเราต้องรอบเข้าไปครับ มันอยู่ไม่ได้จริงๆ ถ้าไม่รอบเข้าไปก็คงไม่ได้แล้ว
I gotta find something
โอเค
I can use to get into that facility.
โอ้ โอ้บินบินบิน
These spooks aren't just digging in, they're taking over.
อ๋อชื่นใจแล้วก็เอาใครวะ โอ้โหมึงวิ่งกันทั่วเลย เดี๋ยวกูต้องทำอะไรวะ เฮ้ยไอเครื่องนี้ ไม่นะ ได้
Gonna have to be careful around these things.
ให้กด อะไรอะ มันไม่ให้กดอะโอ้แม่งเซ็งอุ้ยแม่งจะขึ้นแล้วแม่งจะขึ้นแล้ว โอ้ยเสียวไส้ เยดโดโคลามาร์ค ต้องไปกินไข่เปล่าวะ นี่ไง เจอแล้ว ต้องทำไงอะ
Inside.
แม่งลำบากอะ อะไรอะไรอะไรกูยศสูงกว่ามึงนะ นะยศสูงกว่ายศสูงกว่าไอ้แสบ กินดื่ม อร่อย อ้าวเฮ้ยเอ้า มึงไม่จับกูวะ โอ้โหมึงหวานหมูแล้วกู <laughs> หวานหมูกูเลย มึงนี่มึงไม่เห็นเลยว่ากูฆ่าคนไปแกโอ้โหหวานหมูเลยครับตอนนี้ โอ้ สบายมากเลยนะโอ้เยี่ยม โอ้โหมันตัวกำเนิดอะไรวะเนี่ย มาหาเรานี่ ตายหาหมดเลยโดนดูด น้ำไข่หรือว่าอะไรเนี่ยโอ้ลิฟติด เย็ดโอ้ยน้องสาวคนนี้น่าจะน่ารักน่าดูเลยเนี่ย ต้องเข้าไปถามขอเบอร์หน่อย นี่ขอเบอร์หน่อยสิ น่ารักนะเนี่ย สกินหน่อย โอ้มึงมีเอ็กโคด้วยเสียงเอ็กโคด้วยเหรอ โอ้โหตบกูกระเด็นเลย มึงเอาพลังมาจากไหน พอกับกูเลยนะมึง โอ้ยสาวตบแรงไปเปล่าวะ น้องสาวเราเปล่าวะ โอ้ยจับกูอะ รู้เรื่องเลยจับกูที โอ้ย ซีด ซีขึ้นหัว เมนขึ้นหัว โอ้โหพลังมึงมากมายจริง โอ้โหมือมึงนี่ สว่างเกิน อ้าวไม่ อะไรแตกวะโอ้โหใครแตกแล้ว โอ้โหไอมาเป็นอาเบะเลย เวรแล้วมึงออกไข่แล้วงานงอก เฮ้ย โอ้กูหงายเงือบ ดีไม่กระอักเลือด โอ้โหมึงพร้อมจะยิงกูเลยเหรอนี่ มึงดูพวกนั้นก่อน เอามึงแดกสันหลังไหมโอ้โหได้สันหลังแล้วแข็งแรงได้ธาตุเหล็ก
Military here to slow them down.
มา กูขอธาตุเหล็กบ้าง จืดโอ้ เขา ฟินขึ้นหวยอะไม่เอา กูวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วยังไงวะเพราะว่าภารกิจเนี่ยมันจะตาม พวกตามผมนะแม่งต้องหนีให้ไวอะสู้แม่งไม่ได้จริงๆครับจริงๆผม นี่ไงจุดแดงๆใหญ่ๆแม่งมาแล้วแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว ถึงแล้วอย่างไว เข้าทางหน้าต่าง มึงนี่เรียงเป็นมดเลยระเบียบเยอะจริงๆอ้าวหัวปี กระเทียม ปั้ม โทษทีโอ้ หลบไปเดี๋ยวมันมา ไอ้ห่าน ขอเตะเอาเลือดหน่อยแล้วกัน นั่นไงมันมาแล้วมันมาเลี้ยว ยิงมันยิงอัดมันยิงอัดมันขอบใจ เฮ้ยโอ้โหมึงเตะ ตีสันหลังกูโอ้ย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  เสร็จกูมึงเสร็จกู เร็วปัง เฮ้ยโอ้ยแม่งพุ่งเหลาแม่งพุ่งเหลาแม่งพุ่งเหลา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 กูกระเด็นตาม เสร็จกูละมึง <laughs> ดูดดูด โอ้ยได้พลังใหม่มาแล้ว เอ้ยแมนขึ้น โอ้โหไอคนใกล้ข้างกูแม่ง <laughs> เป็นชิ้นเลย สดชื่น สดชื่นสดชื่น เอาขอดื่มเลือดหน่อยน้ำแดง เอามึงเรื่องกล้วยเหรอเมื่อกี้ แม่งมาแล้ว โจทย์มาแล้วโจทย์มาแล้ว โอ้โหมึงบินมาพร้อมเลยเดี๋ยวกูหาบอมมัน โอ้ยเฮ้ยเพิ่ง โอ้พวกนี้มึงเร็วจริงๆเร็วอ่ะเร็วอ่ะเอ้ยโห เละ อุ้ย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 เยดโดโคลามะฟันหน่อยฟันหน่อยอย่าลุกอย่าลุกนะอย่าลุกอย่าลุกนะโอ้โหมึงลุกได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วพลัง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  โอ้โหเอามาแยะ มาเยอะจริงกูยังฆ่านั่นไม่เสร็จเลย โอ้ยบิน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  เอ้ยเอ้ยกูเขาทางแป๊บ เอาทางแป๊บ เสร็จอุ้ยไม่เสร็จกู เอ้ย เสร็จกูโอ้โห โอ้ใจเย็นใจเย็น อุ้ยไอเยดโดโคล่ามาร์ค โอ้ยฟันไม่เลี้ยงตีกูไม่เลี้ยงเลยไอเยดโดไม่ใช่พ่อมึงเสร็จกูเสร็จกู สวยงามโอ้ โอ้โหมึงอ่านกูจนมุมเลย อย่าใจเย็นโอ้โหมึงมา5ตัวแล้วโอ้ยมาอะไรเยอะแยะเนี่ยโอ้ยแค่นี้กูก็มึนแล้ว เอามานี่โอ้ยล้มล้มหงาย นี่ไงให้ทำลาย มาแล้วเยี่ยม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฟันฟันฟัน อย่าเสือกกูฟันนี่อยู่ ได้เลือดได้เลือด อุ้ยลบลบ ฟันฟันก่อนไม่สนละฟันก่อน โอ้โหมึง กระเด็นเลยนะมึงตายตาย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยบินเลยเหรอฟันถังแป๊บ ทางฟันถังแป๊บ อย่าไอโบไอโบอยู่ไหนไอโบอยู่ไหน ปิ้ว ปิ้ว อย่าเสือกดิ เฮ้ย อีกดอก อีกดอกหมดเลย เฮ้ยระเบิดมาโอ้ยอย่าเสือกโอ้ยโทษทีไม่ได้ตั้งใจ เอาชาวบัวไปหน่อยบัวลอยบัวลอย บัวลอยบัวลอย เข้าใกล้ไม่ใช่คอมมิตอะ เย่โอ้โห โดนระเบิดทีไม่พุ่งนี่ขาอ่อนกันเลยทีเดียวโอ้โห นั่นไง กลายเป็นกบย่างเลย อ้าวทับอีกตาย ไม่เหลือแล้วพระเอกเราจะอยู่ยังไง เละ เป็นซากเป็นผงไปเลยทีเดียว เห็นซากเมืองเลยครับ อ้าวก็ยังอยู่ โอ้มึงอยู่ไปได้นะ หล่อจริงครับ ผ่านแล้วไปอีกแล้ว วิ่งต่อเช่าเมือง
Does the name Karen Parker ring?
Yes มา ขอ สัก mission หนึ่งตัด part 2เลยแล้วกัน นะครับ กำลังมันกำลังเพลินกำลังได้ฟินโอ้เห็นรูตูด ชอตไปทางไหนดี โอ้บิน บินได้ตลอดเลยนี่ ไกลไหมเนี่ยถ้าไกลผมจะได้แตะข้ามครับนะ จะได้ไปเป็นภาระของลูกหลานของท่านนะ มาแล้วมึง
They're distracted. They haven't secured Parker yet.
ทางไหนวะเอาทางนี้ อ๋อคลิกขวา
Karen Parker.
หวัดดีไอ้ยเราแฟนแล้วนี่นะ เรามาแล้วจ้ะ ขอกอดที ไหลไออุ่น โอ้น้ำตาจะ ไหล
Right now, we need to get out of the military cordon.
ไปต่อดีกว่าน่ารักนี่นางเอก
That red stuff is spreading fast, person to person, building to building, street to street.
โอ้โห แม่ ยังก็เม็ดสิวเลย
It has to be connected to Elizabeth Greene.
แทบอ้วก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไหนนายนายหยุดก่อนนายขอดื่มเลือดหน่อย ฟินขึ้นสมองเอ้ย ชื่นใจ เก็บได้เรื่อยๆหรือเปล่าวะ ผมไม่รู้เลย อ๋อให้ทางนู้นมาต่อยาวครับ ชื่นใจ กันเลยทีเดียวนะ ไม่ไกลไม่ไกล ก็ยังบินได้ แปลงร่าง เพื่อความ เนียน เพื่อความเนียนครับเมื่อกี้อะไรวะอ๋อเสาเฉย เพื่อความเนียนของตัวท่านเอง อ๋อให้มาคายนี่ต่อวะ <laughs> ไอ้ล้น อ๋อมันเป็นกุญแจชิ้นดีให้กูเลยเนี่ยได้ เดี๋ยวว่าที่ลงก่อน อึ๊บ วันนี้พวก อะไร เดี๋ยวรอมึงหันหลังก่อน รอมึงหันหลังก่อน ขอดื่มเลือดหน่อย เสร็จกู เอาไม่ได้ ขอหนีหน่อย ไม่เนียน แต่หาหลบ สบายมาก เดี๋ยวรอแม่งหายตรงนั้นก่อนครับ อ่ะสบาย เข้าไปหาใหม่อย่างเนียนๆ เฮ้ยสวัสดีพวกฉันมาหาแล้วนายเกิดอะไรขึ้นน่ะเฮ้อ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปสูดกินหน่อย
I don't know how to operate these vehicles, but someone here does.
ไอ้นัก ขับเรา ต้องฆ่านักขับแบบเราต้องดูดพลังนักขับ ดูดพลังนักขับเพื่อเราจะได้ขับรถถังได้อย่างแนบเนียนหลบไปพวกหน่อย ถ้าไม่อยากตายนะ ต้องกินแบบเนียนๆกินแบบไม่เนียนคงไปแบบไม่ได้มันอยู่ไม่ได้จริง เอาไว้ซะ คุณทำไม่เตะไอ้โดเอ้ย กาม mission fail โซโซโซ <laughs> เมื่อกี้ทำให้กดคลิกขวาตัด เตะกระเด็นเลย <laughs> ยังไง
I don't know how to operate these vehicles, but someone here does.
เอามึงจะวินวอล์กไป ไหน น่ะเมื่อกี้ถือปืนพี่เหรอ แม่งอย่างฮา เอารู้ โดยฆ่าแม่งโดยไม่รู้ตัว เราจะมีความเนียนนิดนึง นะไม่เนียนคงไม่ได้ เนียนเนียนหน่อยเนียนหน่อย เนียนไงเนียนไงให้เนียน ขอเนียนหน่อย ขอดูดพลัง คนขับเนี่ย ชื่นใจไม่ต้องเนียนแล้ว กูไม่เนียนละ เสียหาที่บังก่อน สบายเลยกูหาที่บังได้แหละ <laughs> ก็คือเจอที่บังนี่แม่งไม่เห็นอะ มาล้างได้สบายเลย สบายโง่จริงๆเลยพวกนี้หวัดดีหวัดดีหวัดดีโอ้โหลากถังไปเพื่ออะไร แต่จะขับแล้วเราจะออกไปขับรถถังนะฮะ ไป เฮ้ยขอออกหน่อย น่ะรถถังอยู่นี่เยี่ยม เยี่ยมเลยอ่ะเยี่ยมบิช ขับไป สบายแล้วล่ะนะตัวเอง
I know exactly how to drive this thing.
หลบไปอย่ายิงนะเว้ย หลบไป ตายเลยมึงไม่อย่าโทษกูยศกูสูงกว่า <laughs> เฮ้ยผู้หญิงหลบนานไม่ได้ตั้งใจนะไม่หลบเองนะบอกแล้ว เฮ้ยนะพวกนายหลบ เอ้ยโทษทีบอกแล้ว เอ้ยโทษทีบอกแล้ว โทษทีบอกแล้ว บอกตอนไหนวะ โอ้โทษทีเฮ้ยหลบเอาวิ่งมาหาบ้านเองเหรอ กระสุนฟรียิงพิซซ่าฟรีเยี่ยม เฮ้ยหลบไปบอกแล้วนะแม่งหลบแม่งเชื่อฟังเดี๋ยวหลบแล้ว โดนเลยเต็มๆเลย
Targeting system.
กดแท็บ
Main gun.
ยิงอะไรวะ อ๋อซอมบี้ อะไรนะเฮ้ยเอา โดนพวกเราไม่สนเนี่ย กูมายิงซอมบี้แค่นั้นกูจะมาทำภารกิจให้ผ่านแค่นั้นจบ ใครไม่เกี่ยวอย่าเข้ามาอย่างนั้นตาย ไปทางโน้นนะครับ เฮ้ยผู้นายสวัสดี ตุ้มคนไทยบินได้ โอ้โทษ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 โอ้ชนโทษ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  เนื้อเละเลย <laughs> มึงแค่เข้ามาข้างๆมึงก็ตายแล้วหลบไปไอ้โรนโอ้โหโรนกิ้งเลย <laughs> โอ้ยกล้อรถทางยกล้อ หลบไป บึ้มโอ้โหคนไทยบินได้ น่า เสร็จกูละ รถพยาบาลหลบไป ปุ้ม เละ ไม่เหลือ หลบไป ตูม เละ ทางนี้ ยิงไม่เหลือมึง เจอรถถังก็เงอไป บึ้ม โอ้โหแหลกเป็นโกโก้คันเลย เสร็จแล้ว หลบไป บอกแล้วนะ ตำรวจหลบหน่อย คอมพลีทแล้ว เอาไปทางไหนต่อวะโอ้มีหลายที่จริงกูจะตัด โอ้ยรอกี่นาทีแล้วเนี่ย30 กว่านาทีก็เป็นได้ แต่ไปต่อไม่เป็นไร ยาวเขาเรียกว่ายาวโอ้ยโทษทีดีมากโอ้โห คนนี่เราเริ่มฉลาดกันแล้ว <laughs> แม่งหลบกันเต็มเลย แม่งใน รถถังยิงในตัดได้หรือเปล่าวะ ถ้ายิงได้นี่สบายเลยหลบไปหลบไปพวกนาย สามารถอยากเหยียบนะพวกนายนะ เตือนแล้วนะจ๊ะ ไอ้ขาวๆขึ้นนี่รถจะระเบิดหรือเปล่าวะ ไม่ระเบิดดิมันมีขีดรถถังอยู่ด้วยโอ้ยังเต็มอยู่เลย หลบไปหลบไป บอกแล้วนะโอ้โห <laughs> มึงดิฟเลยเหรอโอ้แม่ง น่แน่แน่ โอละเวงเลยโอละเวงกันเลยทีเดียว หลบเลย เละ หลบไปหลบไป คนจะไปเที่ยว เมืองดอยครับ หลบไป ชนเสาไฟฟ้ารัฐบาลไม่จ่าย เฮ้ยเอาติดดินเลยเหรอโอ้โหชีวิตมึงติดดินจริงเว้ย ไปต่อ จะจบแล้ว หลบไปทหาร เละมึงเข้าทางไหนวะ หาทางเข้าก่อน นี่เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วตัวเองอะ ติ้งโอเค mission complete ก็จบไปอีกภารกิจหนึ่งนะ แล้วก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะบ๊ายบาย เดี๋ยว cutscene เนี่ยเขาส่ง cutscene อะไรอยู่เนี่ย วันที่4